คุณเคยสังเกตหรือเปล่าว่าบางครั้งสัตว์เลี้ยงของคุณใน Minecraft มันแค่เดินเล่น หรือมันกำลังจ้องมองอะไรบางอย่างอยู่ ไม่ใช่ทั้งคุณ ไม่ใช่ทั้งม็อบตัวอื่นๆ แต่มันคือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าม็อบมันเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ หรือบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ควรจะเห็นมัน ใครคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ผมขอกำลังใจโดยการกดไลค์คลิปนี้คน1ไลค์1แชร์ให้ถึง 1,000 ไลค์ 1,000 แชร์ด้วย แล้วคุณคิดว่ามันคือเรื่องจริง เขียน1มาใต้คลิปนี้ด่วนๆเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดู มันเป็นเรื่องที่ผมเคยสงสัยมาก่อน แต่วันนี้ผมเริ่มกังวลแล้ว เพราะมันมี player ใน Discord ของผมเนี่ย ส่งคลิปนี้มาให้ดูเว้ย ในคลิปมันมีบางอย่างแปลกๆ เพราะม็อบของสัตว์เลี้ยงของเจ้าของโพสต์เนี่ย มันทำตัวแปลกประหลาดไปจากเดิม มันหมายถึงอะไรกันแน่ เดี๋ยว แล้วทำไม หมามันถึงลากตามเจ้าของอะแล้วมันกระโดดกระโดดกระโดดเข้าหาอะไรบางอย่าง อากาศเหรอ มันกระโดดเข้าหาอากาศเนี่ยนะ เอ้ยไม่ หมามันกำลังโจมตีเว้ย แต่ว่ามันโจมตีอะไรอ่ะ โจมตีอากาศ แปลกๆแล้ว ขอไปดูโพสต์หน่อยอันนี้ไงผมเจอโพสต์แล้วเขาเขียนมาบอกว่าสวัสดีพี่ชายใหญ่เหรอฮะใครเป็นพี่ชายวะ อ๋อ ต่ออ่านต่อ นี่เว้ยเขาเขียนเอาไว้ว่า เนี่ย ผมเจอบางสิ่งบางอย่างแปลกประหลาดไปเรื่องแปลกๆ ในโลกเก่าของ hardcore ผมมันเก่ามาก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 แล้วยังไงต่อ มันมีบางสิ่งบางอย่าง แปลกไปจากเดิมกับหมาของผมเนี่ย เห็นปะมันทำตัวแปลกไปแสดงว่าเจ้าหมอนี่เขาก็สังเกตเห็นเหมือนผมนะ แบบในคลิปเลยที่แบบหมามันโจมตีอากาศถูกต้องเลยใช่ไหมแต่ไม่เป็นไร ผมไม่สนใจหรอก ผมหิวข้าวไปแล้วครับฟูโอเค หิวข้าวก็ไปกินข้าวน้อง แต่เอาจากความคิดของผมนะ ผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีอะไรน่ากลัวเลยเว้ย มันมีแค่เสียงหมาที่มันแบบดูแบบน่ากลัวที่สุดในคลิป หรือว่าเป็นการกระโดดเอ้ยไม่สิ ถ้าเราพูดถึงเสียง บางทีเจ้าของโพสต์เนี่ยอาจจะตัดต่อเข้ามาก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราลองคิดย้อนกลับมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ในอากาศ แล้วมันอาจจะมีแค่หมาสุนัขหรือเปล่าที่มองเห็น โอ้ ผมโหลด map นี้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เอาตรงป่ะ แบบนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันคุ้นมากเลยเว้ย มันเหมือนกับ map ที่ผมเคยเล่นเมื่อสมัยเด็ก ไอ้เสาที่ผมก็จำได้เหมือนตอนที่ผมเล่นกับไอ้ซูโรไอ้สะพานลาวาโคตรคุ้นเลย oh my god ผมว่ามันไม่ได้คุ้นแล้วว่ะมันใช่เลยเว้ย แล้วเจ้าของผมมันเอาแบบนี้มาจากไหนก่อน แล้วก็มีตัวเลข33อันนี้ผมจำได้ โอ้โอเค ผมรู้สึกว่าผมแก่มากเลยว่ะ อันนี้คือวันครบรอบเว้ยคุณผู้ชมตอนพวกเราอายุ13ขวบไง เราไม่รู้ว่าเลข1เทียนยังไงเราเลยเขียนเลข3แทน ใช่เลยครับอุ้ยพูดไปก็คิดถึงไงเนี่ยคือเวลาหลังเลิกเรียนพวกผมก็มาเล่นตรงนี้กันไงและนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผมต้องปกป้องบ้านหลังนี้ใช่แล้วครับผมไม่อยากจะสูญเสียบ้านหลังนี้ไปเลยเว้ยแล้วก็โลกใบนี้ด้วยเพราะว่าโลกใบนี้กับบ้านหลังนี้เนี่ยผมกับซูโรเพื่อนของผมเนี่ยสร้างกันมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยแล้วคุณผู้ชมจำได้ไหมว่าในคลิปแบบมันเกิดอะไรขึ้นบ้างใช่แล้วครับไอ้พวกม็อบเนี่ยมันโจมตีอากาศเว้ยใช่แล้ววันนี้เนี่ยเราต้องหาม็อบเพื่อทำการสร้างวิดีโอนั้นขึ้นมาใหม่เรามาดูสวนสัตว์สวนฟาร์มที่เราจำได้ก่อนตรงนี้ไม่มีสัตว์อะไรอยู่เลยเอ้ย ตรงนี้มันมีฟาร์มข้าวผมนี่ถ้าผมจำไม่ผิด หายไปไหนแล้ว เหมือนมีใครมาเอาออกผมจำไม่ได้แล้วว่าพวกม็อบเนี่ยเราเอาไปเลี้ยงไว้ที่ไหนอุ๊ยนี่ไงจำได้แล้วเรามีพวกสัตว์พักเอาไว้อยู่ก่อนเราจะเข้าฟาร์มใหญ่เรามีแกะเรามีหมาป่าเรามี villager jogging เนี่ยนะเดี๋ยวทำไมเราเข้าเวอร์ชันใหม่มาผมจำได้ว่าเวอร์ชันเก่ามันไม่มีไม่ใช่หรออุ้ยคุณผู้ชมจำได้เปล่าว่ามันเคยมีหรือเปล่าตัวนี้ถ้าว่ามันเคยมีคอมเมนต์บอกผมหน่อย เอ๊ะจำไม่ได้เลยว่ะเหมือนจะไม่เคยมีนะแต่ไม่เป็นไรครับยังไงผมก็ไม่อยากจะเสียโลกนี้ไปเรามาดูของก่อนเราต้องเอานี่ไงกระดูกมาเลี้ยงหมาเอามาเลยแล้วก็ต้องมี lead ด้วยเอานี่ฟาร์มเอาอาหารมาเรียบร้อยเอามาให้หมดเลยกระดูกเอาให้หมาก่อนนี่เรียบร้อยสวยงามหลังจากนั้นเราต้องหาพื้นที่ที่ให้เหมือนกับวิดีโอต้นฉบับออกมาแล้วเจ้าหมา ออกมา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 สวยถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าอยู่แถวตรงนี้หรือเปล่า ตรงไหนนะ ทางนู้นหรือทางไหนน่าจะทางนี้ทางนี้ ถ้าผมจะไม่ผิดต้นฉบับมันน่าเดินเข้ามาใกล้ๆตรงนี้ แล้วเจ้าหมาป่ามันจะโจมตี ใช่หรือไม่ ก็ไม่นี่หว่าในคลิปหรือเปล่าเดินจากฝั่งขวาก่อนแล้วก็ฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วฝั่งซ้ายมีไหม ไม่มีหรือว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่บั๊กหรือเปล่ามาผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ผมก็เนี่ยจะลองทุบอากาศดูไปก่อนมันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็เป็นไปได้หรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่าทำอย่างนี้มันน่าเสียเวลาจัดไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นหรอกมั้ง What ไปเจ้าตูบเจ้าหมาป่าเอา no แกไปไหน หมา ตะกี้นี้หมาป่ามันมีเสียงแปลกๆเหมือนเสียงโดนตี แล้วมันก็ หนี มันหนีอะไรบางอย่างเหรอ ไม่แต่ว่าโดยปกติแล้วถ้าเราเจออะไรที่แบบมันแบบคุกคามเราคุกคาม player เนี่ยไอ้พวกหมาป่าพวกสุนัขเนี่ยมันจะปกป้องเราไม่ใช่เหรอ แต่ว่ารอบนี้มันไม่ปกป้อง แล้วมันก็ฆ่าตัวตาย ไม่สิผมว่าเรื่องนี้มีอะไรแปลกๆแล้ว มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เรามองไม่เห็นหรือเปล่าเนี่ยคือในเกม Minecraft เนี่ยมันมียาล่องหนอยู่เว้ย และยานี้เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่แบบมันตกอยู่ในมือของไอซูโรเมื่อไหร่นะเพื่อนของผมเนี่ย บอกเลยว่ามันเอามาปาใส่ตัวเองแล้วก็ไล่ตบผมเนี่ย มันจริงอยู่ที่ว่าเรามองไม่เห็นมัน แต่ว่าเราสามารถรู้สึกได้เว้ย กล่องนี้ไหมไม่ใช่เป็นกล่องมันโล่งอย่างนี้เนี่ยจำได้ว่าแถวนี้มันเป็นอาหารของเรานะ โอ้ยังมียาล่องหนอยู่เฟี้ยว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 แต่ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมเริ่มเป็นกังวลเรื่องอาหารของเราอะนะ อาหารเราไม่มีเลยนะเว้ยประเด็นน่ะ พวก seed พวกขนมปังเราเหลือแค่นี้เอง แต่ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้คือเรามี item ที่เราต้องการแล้ว คือถ้าเกิดว่ามันมีจริงแล้วก็ มันต้องมี particle ขึ้นปั๊บ ปั๊บ ไม่มี particle ขึ้น มีแค่ particle ที่เราปายาไป เว้ย ลองจุดหน่อย มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ถ้ามันแบบมันมีจริงเนี่ยอาจจะต้องได้ยินเสียง damage ที่ติดไฟหน่อย ไฟเนี่ยถ้าเราติดไฟมันก็จะเป็นอย่างนี้เกิดขึ้นเว้ยเห็นปะมันจะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างนี้เว้ย แต่ว่า มันมีแค่ควันแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เกิดเรื่องอะไรกันเนี่ยเรียบร้อยแล้วไฟมันหายไปเรียบร้อยแล้ว ไม่นะ หมาป่าก็เอาไม่อยู่ เอ้ยเดี๋ยว ทำไม iron golem มาจากไหนอ่ะ ไม่ดิ iron golem มันต้อง ปกป้องชาวบ้านไม่ใช่เหรอ ฮัลโหล bro what are you doing what are you doing อ่ะ ไอ้ golem ทำเอา golem มันตีใครเอาโอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่ไม่ทำไม golem มันตีผมเนี่ยแปลกๆแล้วฮะทั้งหมาป่าไม่ยอมปกป้องผม ทั้ง golem ทิ้งชาวบ้านเพื่อมา ทำอะไรตรงนี้เนี่ย ขอใช้ความคิดก่อน ไม่เป็นไรว่าผมยังมีไอเดียอยู่ ถ้าเกิดว่าม็อบเนี่ยใน Minecraft มันไม่ได้ไม่มีแค่ตัวเดียวเว้ย ถ้าเกิดว่าเรามีหลายตัว เราเอาม็อบเนี่ย ไปลองอยู่ใกล้ๆแถวนั้นอีกรอบนึง บางทีมันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ เรามี lead อยู่ แกะฉันขอยืมแกะสักตัวหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวเอามาคืน มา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 แล้วเจ้า villager ไปไหนแล้ววะ ตามมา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  จุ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 สวยสวยเลยสวยเลย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเราเอาไปใกล้ๆ เว้ what golem ตาย แล้วแกะเราจะตายไหมเนี่ย3 2 1ตายไหม ไม่ตาย เนี่ยผมพยายามเดินรอบๆเลยเว้ยเนี่ยแถวนี้มันมีจริงเนี่ยแถวเนี้ยเหมือนในคลิปเลย ทำไมอ่ะ ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอนเลยว่ะ แกะมันก็พยายามหมุนปกติแล้วเว้ย แต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะเป็นบั๊กหรือเปล่า ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้นี่กู ได้ยินเสียงอะไรปะ มันเป็นเสียงถ้ำหรอหรือว่าเสียงอะไรอ่ะ เอ๊ะ แกะ เอ้ยเฮ้ยแกะ จะไปไหนอ่ะ ไม่แกะมันพยายามหนีผมเหรอไม่แกะไปไหนเอามันดันผมเอาเฮ้ยเอาแกะฮะ แกไปของแกเนี่ยไม่ เอาอีกตัวแล้วโอ้ไม่ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะหมาป่าก็โดดลงลาวาแกะก็ด้วยอย่างนั้นเหรอแต่ว่ามันไม่พยายามหรือว่ามันมีเป้าหมาย โย ทำไมเจ้าพวกม็อบพวกวัวพวกหมู มันเดินมาตอนนั้นมันก็ตายอ่ะหา เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนหรือว่าเจ้าพวกวัวพวกแกะเมื่อกี้มันหิวข้าวเหรอเฮ้ยอาจจะเป็นไปได้นะครับแบบผมเนี่ยตอนนี้ผมก็เริ่มหิวนะเพราะเราอยู่ใน hardcore mode ไงเราตายถ้าเราหิวเราตายเลยผมว่าเรื่องนี้มันเริ่มมีเงื่อนงำแล้วผมว่าไอ้ Scary Meat อันนี้เนี่ยมันพยายามจะ ฆ่าเราแล้วเว้ยจากใจนะ มันเอาอาหารมาล่อแล้วพยายามจะฆ่าเราแบบน่าสงสารถ้าผมจะไม่ผิดทางนี้นะไปทางตำแหน่งที่ผมมีฟาร์มอีกหลังนึงอยู่นี่นะครับเรามาถึงแล้วฟาร์มข้าวขนาดใหญ่ของเราที่ผมสร้างไว้เมื่อ10 ปีก่อนกับซูโร วันนี้ซูโรเพื่อนมีใครอยู่ไหมที่นี่มีใครอยู่ไหม ฮัลโหล
อ่าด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 าอ้าวไอ้เท้าสวัสดีมาก็ดีแล้วฝากเฝ้าบ้านด้วยเดี๋ยวกูไปทำธุระก่อน
ฮะ
<laughs> กูอยากได้หมู
เอ้า ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ให้เฝ้าบ้านแล้ว โอเคไม่เป็นไรเฝ้าก็เฝ้าวะ หมูขายใหญ่หิวข้าวแหละฮะแค่ดูทรัพยากรก็รู้แล้วว่าบ้านหลังนี้เต็มไปด้วยอาหาร ไม่ แต่ก่อนว่ามันมีอาหารจริงๆนะเว้ยคุณผู้ชมผมจำได้ทำไมมันหายหมดเลยอ่ะ ผมก็ว่าทำไมไอซูโรมันไปหาอาหาร โอ้มันว่าอะไรโอ้ แต่อย่างน้อยมันยังมีนะมันยังมีเขาเรียกว่าอะไรมีฟาร์มสัตว์อยู่น้องแพนเค้กโอ้ย ผมไม่ได้เจออย่างนานอุ้ย คิดถึงจังเลยนี่คือแม่พันธุ์ของเราเลยนะเว้ยคุณผู้ชมแม่พันธุ์ในการออกไข่อ่ะแล้วก็มีน้องไพรอด ถือว่าดีเลยมีลามาด้วยโคตร คุณผู้ชมได้ยินอะไรไหมครับเมื่อกี้นี้มันเป็นเหมือนเสียงมีคนทำลายบล็อก น้องไปเค้กลงไหมพี่ขอไปดูหน่อยใครมาทำลายบล็อกแถว นี้ นั่นคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมลองย้อนคลิปกลับไปปรับเป็น 0.25 ใช่เลย ตะกี้นี้กับผมเข้ามาในบ้านกล่องยังมีอยู่แต่ว่าตอนนี้กล่องหายไปแล้ว แปลกๆแล้วว่ะผมว่า Scary Meat อันนี้ อย่างแรก มันพยายามลดอาหารเราอย่างที่สอง มันพยายามหลอกเราด้วยเสียงอะไรบางอย่าง โอเค น้องไพลอตอยู่ไหนนี่เราต้องเอาตัวน้องไพลอตมาเลยนี่สำคัญอุ้ยไอ้ซูโรเป็นไรมันอ้าอะไรวะ ตามมาก่อนน้องไพลอตตามมา อย่ามาได้ไหมสวย ถ้าถามว่าทำไมผมถึงเอานกแก้วมาเนี่ยถ้าเราอ้างอิงตามหลักความเป็นจริงเลยนกแก้วเนี่ยมันสามารถก๊อปปี้เสียงแบบได้เกือบ 99.99% เลยเว้ยมันสามารถเลียนเสียงมนุษย์เสียงอะไรก็ได้ที่มันได้ยินเนี่ยแล้วมันจดจำเนี่ยมันก็จะสามารถเลียนเสียงนั้นออกมาได้ เป็นไง ไอเดียผมดีไหมคุณผู้ชมตามมาออกมาเร็วเจ้าไพลอตแกมีประโยชน์มากในวันนี้ฉันเชื่อว่าแกทำได้สวยตามมา ไพลอต ไอ้นกแก้ว นั่นแก ส่งเสียงอะไรออกมาน่ะ What ไอ้สุโรมันก็อ้า เดี๋ยวตามมา พามาทางนี้ผมว่าน่าทางนี้นะครับ
โอ้ no no ขาหมูของฉันฉันกำลังจะเอาขาหมู หมูตัวเป็นขาใหญ่ๆขาเบิ่ม
แป๊บนึงเพื่อนเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
โอ้คุณ ไม่เอาขาหมูกลายเป็นหนังหมูไปแล้ว
เดี๋ยว
มันเหลือแต่หนังมันหายไปเลยหมูหายหมูหาย
แล้วมันเป็นไปได้ได้ยังไงก่อน
กูก็ไม่รู้มันเหลือแต่หนังเลยตอนเนี้ยโอ้ตอนเนี้ยกูว่าจะผัดขาหมูยำรวมมิตรกับนกพิราบกิน
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนมานี่มาตั้งสติมาตั้งสติตอนนี้กูกำลังให้นกแก้วเนี่ยพยายามหาสัญญาณอยู่ใจเย็นยาเดี๋ยวตายนกแก้วกำลังเลียนเสียงธรรมชาติอยู่กูจะให้มันตรวจจับเสียงเว้ย
ทำไมสีมันเหมือนกูเลยอ่ะ
ช่างมันก่อน มีไหมนกแก้วส่งเสียงมีไหม
What นกแก้วเป็นอะไร มันเรียกเสียงอะไรมาเนี่ยมันเป็นเสียงนกแก้วจริงหรอมัน
มันเหมือนมันคือเสียงถ้ำที่แบบอะไรบางอย่างก็ไม่รู้อะ
จะมาเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ย
แต่ว่ามันน่ากลัวมากกูไม่เคยได้ยินเสียงนี้มาก่อนใน Minecraft เลยนะเว้ย
มันมีทับแบบนี้อยู่บนโลกเราด้วยหรอ
ดันดีขึ้นมา เว้ย what ฮะขนแกะไอ้ฟ้าเดี๋ยวขนแกะขอดูขนแกะหน่อย
อุ้ย คนแก่อะไรเนี่ยข้างหน้ามีถ้ำ
วัว มัน drop อันนี้มัน drop ขนแกะเดี๋ยว มันคือม็อบที่มันพยายามฆ่าตัวตาย ผมว่าเรื่องนี้
ทำไมบอกว่าต้องฆ่าตัวตาย
มันมีเงื่อนงำโคตรๆแล้วว่ะแป๊บนึงนะ
หมายความว่ายังไง
บางทีมันอาจจะมีอะไร ในถ้ำนี้ก็เป็นไปได้เจ้านกแก้วมันมีเสียงอะไรเกิดขึ้นอีกไหมเนี่ย
ว้ามันส่งเสียงเดียว
ตะกี้นี้นะครับผมแอบไปแกะข้อมูลเพิ่มเติมมาไอ้ฟ้าฟังดีๆนะเว้ยไอเสียง monster เมื่อกี้เราได้ยินอ่ะ
ฟังอยู่เพื่อน ก็คือข้อมูลอะไรวะ
มันเหมือนกับคำภาษาอังกฤษคำคำหนึ่งเลยเว้ย
ภาษาอังกฤษคำหนึ่งมาคือ
คำว่า star ที่แปลว่าจ้องมองถ้าเกิดว่าเราเข้าไปที่ ในถ้ำแล้วเราเจอแมงมุมแสดงว่าหลักฐานที่เราสันนิษฐานมาเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ 90% แล้วเว้ยว่าเราพยายามถูกเล่นงานอยู่
My God
ไป
เราจะไปจริงเหรอ
เองไปก่อนเลยเพื่อนสู้ๆ
กูไปแล้ว
ไป ไปด้วย
ตามมาเร็ว
ถ้าเราเจอ spider คือเราซวย
ไปแล้วกูจะไม่เห็นอะไรไอ้ดาวกูเจอ
เจออะไร ว้าวโอ้ไอ้ป้าไอ้ป้าระวังตายระวังตาย
แมงมุม โอ้โหชิวชิวชิว
ไอ้ป้าไปที่ขุดไหม
กูไม่มีเลยกูมีแต่จอบ
กุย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 ขุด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 
ชาวบ้านขี่แมงมุม
ทำไมเราลงมาเราเจอกับ ไอ้ป้าช่วยด้วย มันจะแตกแล้วขอนิดนึงขอนิดนึงขอนิดนึง
ไอ้เท่ากูโพสให้
ไม่ในน้ำไม่น้ำไม่น้ำเห็นบ้างนั่นน่ะ
จัดการมันเอง
แตกแล้ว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  สวย
เก่งมากเพื่อน
โอ้ my god แล้วผมมีอาวุธแค่นี้ด้วยโอ้โหโชคดี ไอ้ฟ้าฆ่าดีก่อนเร็วฆ่าดีก่อน
ฆ่ามันเนี่ย
สวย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  สวยเพื่อน
ตายหมดเลยเพื่อน
มีประโยชน์จัดเลยว่ะไม่นะตอนนี้กูเริ่มหิวโอ้ no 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 no
เรากูไปเนื้ออาหารเย็นกู
ขอโอ้ยดีเนี่ยโอ้ยถือว่า lucky ถือว่า lucky โอ้
My God ที่นี่ที่ไหนเนี่ยหรือว่ามันเป็นเปลือกที่มึงว่าวะ
มา มันมาจากไหนอีกแล้วไม่ไม่ไม่อะไรวะเนี่ย
ทำไมมันเกิดขึ้นมาเองได้อะ
what what ไอ้ฟ้าแมงมุมเต็มเลย ไม่ไม่ไม่ไอ้ฟ้าหนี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 
กูว่ามันเป็นเรื่องจริงแล้วเพื่อน กูว่ามันเป็นเรื่องจริงแล้วกูว่ามันเป็นเรื่องจริงแล้ว
หนี หนีหนีเดี๋ยวเดี๋ยวแมงมุมไม่สามารถหายตัวได้จริงเหรอวะ ไอ้ฟ้าขึ้นไปก่อนเร็วไอ้ฟ้ากู
ลงมาขึ้นไม่ได้มันไม่ได้ถั่วแบบไม่ ขึ้น
ไม่รู้แต่ว่ากูไป ไอ้ฟ้าเราไอ้ฟ้าอย่าดันไอ้ฟ้าอย่าดัน
ไอ้ดาว ไอ้ดาวทิ้งรถไฟไป
ว้าวโอเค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 
ไม่
โอ้เมื่อกี้มึงบังกูอ่ะ
Oh my god
โอ้ no no โอ้ no เราจะให้คนวิ่งแข่งกับแมงมุมไหมนะมึงบ้าหรือเปล่าไอ้ชายโอ้ โอเคมันมีอะไรตามไหม
อ้าว
ทำไรกินทำไม
กูฆ่านกแก้ว
โอ้ไม่เป็นไรเพื่อน แต่ว่าเราก็สรุปได้นะครับว่าสันนิษฐานเนี่ยคำว่าจ้องมองเสียง monster เนี่ยคือว่าจ้องมองจริงแล้วแมงมุมเนี่ยมันสามารถหายตัวได้แล้วมันก็พยายามแบบเมื่อกี้เราลงไปถ้ำมามันก็พยายามปรากฏตัวหายตัวปรากฏตัวหายตัว
หายตัวปรากฏตัวลงถ้ำลงเหมืองฮิปโปโปเตมัส
อะไรวะโอเคฟ้ากูมีไอเดียเราต้องล่อ monster มาโจมตีเราก็ล่อไปยังตรงนู้นเว้ย โอเคป่ะ
โอเคเพื่อนแล้วถ้ามาโจมตีเราทำไงอ่ะ
นี่ไงก็จะใช้ล่อนี่ไงป้องกันไปเรื่อยแล้วก็ล่อมานั่นแหละไอ้ล่อฝั่งนู้นดูก็ล่อฝั่งหนึ่งนะ
โอเค เพื่อนรออยู่รออยู่รออยู่
แย่อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละมาแล้วมาแล้วผมล่อไปยังจุดตรงนี้แล้วครับคุณผู้ชมที่เราอยู่ในคลิปวิดีโอเอาละถ้าเกิดว่ามันเจอว่ามันมี monster ล่องหนตรงนี้จริงๆมันต้องโจมตีสิ
ใช่เพื่อน
มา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 
แต่ตอนนี้ monster เพียบเลย
มา มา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 
ไอ้เท่ากันเลยขึ้น
มาดูด้านหลังดูด้านหลังดูด้านหลังซอมบี้
ทำมันสู้กันเองอ่ะ
ซอมบี้มันโจมตี skeleton What happened?
มันโดนยิงไงมันโดนยิง ไปรีบรอไปรีบรอไปเร็ว
No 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 ไม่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 ต้องฆ่าแล้วฟ้าต้องฆ่าต้องฆ่าต้องฆ่า
ลูกค้าเลยเหรอ
ฆ่าเลยฆ่าเลย ไม่มีประโยชน์แล้วเว้ย
What?
อะไรวะ
ย่า
เดี๋ยวก่อน เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกันแน่วะ เราอุตส่าห์จะมาทดลองแต่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนอกจากที่ม็อบ monster มันโจมตีกันเอง ไอ้ซู
เพื่อนอ่ะ
เอ้ยเรามีธนูได้จากการฆ่า skeleton เมื่อกี้ เดี๋ยวก่อนนะ หลบไปเพื่อนหลบไปหลบไปหลบไป
โอเค
ตำแหน่งนี้ ถ้าเรายิงไป
จะยิงอะไรวะเพื่อน
ฮะ
มันมีอะไรในตำแหน่งนี้หรอ
ธนูมัน
ธนูมันหายไป
What the
มันเป็นไปได้ยังไง
มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นวะตั้งแต่หมาป่าตั้งแต่ iron golem ไปนะเว้ยแล้วก็รอบนี้ก็เป็น spider แล้วก็พวก monster ซอมบี้ต่างๆ
โอ้ my god
เรื่องนี้โคตรจะมีเงื่อนงำเลย
อันนี้งงไปหมดแล้วเนี่ย
แป๊บนึงนะครับผมว่าตอนนี้คือผมไม่อยากจะแบบสูญเสียหายไปมากกว่านี้แล้ว มันก็มีอยู่ทางหนึ่งนะที่เราสามารถ รอดจากตรงนี้ได้เรา
ยังไงวะเพื่อน
เรา open land อยู่แล้วนี่หว่าเราก็สามารถใช้ game mode ได้อยู่โอเค มาตอนนี้ผม game mode ละไอ้ฟ้า เอางี้เดี๋ยวกู
อ่ะ
game mode creative มึง game mode spectate ไป
โอเคเพื่อน
โอเค2 game mode ไปดูว่ารอบนี้เราต้องหาคำตอบให้ได้เว้ยผมว่าเสกอาหารออกมาก่อนอาหารมาเรียบร้อย yes sir
ไป
มันมี monster อยู่แถวนี้ไหมอุ้ยมันมี creeper อยู่เวลาผม game mode spectate แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถเข้าสิงม็อบเพื่อดูตรงนั้นได้ล่ะโอเคโอเคเราเข้าสิง creeper creeper หันขวาหน่อยเพื่อน อีกนิดนึงหันขวาหันขวาหันขวาเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยมุมขวาจอผมอะไรวะน่ะ
อะไรเรา แต่เป็นจอมันเขียวจาก creeper
มุมขวาขอขวานิดนึง มันเหมือนเป็น spider ป้ามันมีดำๆคุณผู้ชมเห็นป่ะด้านขวาจอผมอะมันขยับด้วย
ไม่ขยับแล้ว
ผมลองออกก่อน พอออกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น What the ถ้าเกิดว่าเราลองเป็นซอมบี้ดูบ้างล่ะ ซอมบี้แล้วเราก็
โอ้ซอมบี้
วางดู spectate ปุ๊บเข้าสิง
สิง ซอมบี้
ฮะ
มันจะไปตีชาวบ้านแต่มันตีไม่ได้
ไม่ชาวบ้านมันไม่มีไม่ใช่เหรอตอนนี้แต่พอเราเข้าตัวซอมบี้เรา เห็นชาวบ้าน
มันมี
นั่นไง
What หมายความว่ายังไงชาวบ้านลึกลับจริง
เลยลองออกดิ นั่น พอออกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หมายความว่ายังไง
เรื่องนี้แปลกชิบหายเลยว่ะเดี๋ยวเรามีตัวอื่นไหมอย่างเช่นน้องหมู ดูบ้างแล้วกัน น้องหมู
โอ้น้องหมู
ใส่เข้าไปมับเข้าสิงหมูแล้วจ้า
ในสายตาของน้องหมู
อะไรเนี่ย
ดอนลันไอวิวคอนโทรลยูออ่ะแกอยากขยับ
ฮะ ฉันจะควบคุมทุกอย่างทั้งแกหลอดอาหารจนกว่าแกจะตายแล้วฮะแล้วตัวอะไรนะ
ชาวบ้านขี่แมงมุมโคตรน่ากลัวเลย
เดี๋ยวถ้าผมเราออกมัน เอา
วอดหมายความว่ายังไง
What ไอ้ฟ้า
มีคนทำลายผู้บ๊อบอยู่ไหมเนี่ยมันมีตัวประหลาดทำลายผู้บ๊อบอยู่
ผมว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลยเว้ยเราเข้าม็อบอะไรไปมองเนี่ยเราไม่เห็นตัวเหมือนกันเลยเว้ยตัวแรกเราเข้าไปก็คือตัวอะไรนะเราเข้า creeper เราเห็นเป็นแมงมุมเราเข้าซอมบี้เราเห็นเป็นชาวบ้านแล้วถ้าเราเข้าหมูอีกรอบนึงเราเห็นเป็นผี เข้ามาแล้วสู้
เขาหมูเขาสบายเขาจะบีเขาผีเขาหมูเขาเห็นเพชรผีอะ
เฮ้ย เดี๋ยวคุณผู้ชมตะกี้นี้ฮะ
อะไร
มันหายไปแล้วไอ้ผีเมื่อกี้อะ
หรือว่ามัน อายต่อหน้าสาธารณชน
ไม่แล้วเดี๋ยวหมูมันเดินไปไหนเนี่ย
นี่
ฮัลโหลหมู What อันนี้ผมปล่อยยาวนะคุณผู้ชมผมไม่ได้ตัดต่อด้วยหมูมันเดินไปเองจริงๆ
ใช่
เดี๋ยวก่อนนอกจากเรามองเห็นภาพหลอนไม่พอเรา spectate เข้าม็อบ เหมือนมันจะพาเราไปที่ไหนบางแห่งด้วยอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวทางนี้คุ้นๆ ทางไปบ้านเองปะเนี่ยไอซู
บ้านซูเนี่ยนะ
ไอ้บ้านฟาร์มที่เองให้กูดูแลตอนต้นคลิปอะ
ใช่นะบ้านซูเอง
เดี๋ยว รอดูเรื่องหมูจะไปไหนคุณผู้ชมช่วยด้วยครับ ใครเป็นกำลังใจให้ผมตอนนี้ช่วยกดไลค์มาเนี่ย
โอ้
มันไปจริงเว้ย
มันไม่เห็นอะไรแต่มันเดินไปเรื่อยๆเหมือนมันกำลังจะไปเดินไปบ้านของซู โอ้ยนี่ไงบ้านซูจริงด้วย
เรียบร้อยแล้ว มาถึงแล้วแล้วมันยังไงต่อวะเนี่ย
เข้ามาทำไม
ดูดิดูมันเดินดิยกซ้ายยกขวาแปลกๆด้วย
หมายความว่ายังไง
มีฟาร์มข้าวอุ้ย อุ้ย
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 อุ้ยมันเข้าบ้านซูมาแล้ว
อุ้ย
มันเข้าบ้านซูมาแล้วมันตาย
อุ้ยเดี๋ยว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  มันฆ่าไก่ ไม่
ไม่
ไอ้ฟ้าฆ่ามันเร็วฆ่ามันเร็วฆ่ามันเร็วมันฆ่าสัตว์ของเรา
อย่าฆ่า ลามาซูหลุดลวนบนเลย
No
โอ้มันฆ่าลามาซู
no ฟ้าฆ่าหมูทิ้งฆ่าหมูทิ้ง
มันฆ่ามันเร็วอีแกกล้าดียังไงมาฆ่าลามาของฉัน
ไอ้ฟ้าเราโอ้ what the heck
ตายแล้วฝนตกด้วย
โชคดีเราเล่นอยู่ในเกมโหมดอาหารเรายังมี มาดิ เราปั๊มขั้นเทพ
ไอ้เราอย่าหายอย่าหาย
ทำไม monster มันพยายามทำไรทำไมข้าวทำไมฟาร์มข้าวอ่ะ
แค่นี้
อะไรเนี่ย ไอ้ว่าเป็นไรมาทำอะไรอ่ะ
ตกใจ
แป๊บผมว่าตอนนี้สถานการณ์กำลังดีเลยผมรีบกลับไปที่ไอ้ตรง หลักฐานทั้งหมดก่อนมาตำแหน่งนี้แหละเมื่อกี้นี้ ตัวเรายังไม่ได้ลองทั้งหมดที่เราสันนิษฐานไว้ต้นคลิปเลยว่า spider เนี่ยมันสามารถล่องหนได้ แล้วมันจะโผล่ดวงตาออกมา
สรุปแล้วสไปเดอร์สามารถล่องหนได้สินะ
ไอ้ฟ้ามา
อ๋อ
spectate เข้าไป
เขาแบบโอ้ my god โลกของแมงมุมมีตาหลายชั้น
ดูตาไป หันซ้ายหน่อย
ได้ฮะ
ไอ้ฟ้าเห็นเมื่อกี้ป่ะ
เฮ้ยชาวบ้าน
กำลังหันหน่อยนิดนึงกลับหลัง
อัน
กลับดิ
กลับสิฮัลโหล
มีชีวิตอยู่ไหมเจ้า spider อุ้ย
ฮัลโหล
โอ้ my ไอ้ฟ้าเห็นมาเมื่อกี้
อะไรอ่ะ
ไม่เห็นจริงเหรอ
กูเห็นแวบๆ
ขอหันขวาอีกรอบนึงได้โปรด <gasps> โอ้ my god มึงเห็นยังเพื่อน มันหายไปไหนแล้วเดินไปไหนแล้ว มันหายไปแล้วตาเฮก
โอ้ my god
แป๊บ ฮึบเข้าไป
เข้าแล้วเพื่อนโอ้ไปเดินแล้ว
ซ้าย วิ่งไปไหนของมันเนี่ย
ไอ้ดา
ไอโดมูยูโอบาย
ฉันรู้ว่าแกเป็นใคร
บายนั่นไงเราเห็นนั่นไงเห็นบายฟ้าอยู่ขวาล่างเมื่อกี้เลย
โอ้ยแล้วเพื่อน
ไอโนมูยูอาโอ้ my god ไอ้ฟ้า เห็นไหม
ไอ้เรากูเห็น
กูออกมาแล้วโอ้ my god ผมว่าเรื่องนี้มันแปลกชิบหายแล้วว่ะ
มันแปลกมากเลย
ถ้าเราอยากหาหลักฐานเพิ่มเติมก็คือเราต้องไปหาหมู่บ้านด้วยเพราะว่าหมู่บ้านเนี่ยมันมีฟาร์มแล้วถ้าเกิดว่าพวกชาวบ้านเนี่ยมันพยายามทำลายฟาร์มข้าวฟาร์มแครอทฟาร์ม potato มันอีกแล้วก็ ผมว่าเรา GG เว้ย เอโย่ villager
มีวิลเลเจอร์
villager กำลังนอนอยู่เว้ย
มี golem
มี golem อยู่
เดี๋ยวนี้มันลุกปั้นอะไรนะ
ว้าว ว้าว
ไอ้ดาววิลเลเจอร์นอน แล้วมันไปไหนกัน
เอาทำลายฟาร์มข้าว
ทำไมมันต้องทำลายฟาร์มข้าวที่ตัวเองปลูกด้วยเนาะ
อ้าว What the heck พวกชาวบ้านมึงเลิกนอนกันได้แล้วอะไรวะเนี่ย
เกิดบ้าอะไรขึ้นมาเนี่ย
โอ้บอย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 ไอ้ซู
มันอาจจะไม่ได้โดนมันอาจจะโดนอะไรบางอย่างลากไปก็ได้นะเว้ย
คือไม่ได้หอคอย มันพยายามให้เราเอาอาหารเหรอเขาไปอาหารก็ไม่ได้เหรอ
ตามอยู่เพื่อน
ฮะ ในกล่องนี้
ไปก่อนข้างบนสูงมากเลยกูปีน
ไอ้ฟ้า ยูวิว อะไรเนี่ยมึงจะตายถาวร
โอเคจะตาย
ไม่มีใครหยุดฉันได้
ไม่มีทางจะได้
อย่ารับชะตากรรมแกซะ
โอ้
กูขยับตัวไม่ได้สู้
ไม่มีทาง
ไม่ ตอนนี้เรายังหิวอยู่แกคิดว่าแกเป็นคนที่สามารถรอดได้เหรอพวกเราก็ ไอ้บ้า ไอ้บ้า ไอ้บ้า
ชาวบ้านแล้วมันจะตบ มึงไม่ได้ตบกูมาตบ
เวลาเจอจ็อกกี้ ไม่เอาแล้วอย่าส่งคลิปมาอีกนะคุณผู้ชมไม่เอาแล้วใครแม่งสรรหาไปหาโหลดแบบเก่ามาก็มาทำวะ
เลิก